นี่นะคะ เราล้างกระท้อนให้สะอาดแล้วก็ เอามาแช่ด้วยน้ำเกลือไว้คืนนึงค่ะ พรุ่งนี้เราก็ สามารถเอามาทำกระท้อนแช่อิ่มได้ค่ะ แช่น้ำเกลือเพื่อให้เขา ลด ความฝาดความเปรี้ยวค่ะ แล้วเนื้อเขาจะฟูนุ่มขึ้นกว่าเดิม เวลาเรา บั้งเป็นริ้วๆแล้วก็เอามือ กดเนี้ยจะกดง่าย ความเปรี้ยวอะไรเขาก็ลดน้อยลง อันนี้มัน ลูกนี้น่าจะช้ำนี่ไปเก็บกระท้อนให้มะม่วงมาด้วย เห็นมะม่วงมันสุกเอ้ยไหนๆก็เก็บกระท้อนแล้วเก็บมะม่วงด้วย 4-5 ลูกก็พอได้กินแล้ว นี่นะคะโอ้ยลูกนี้แตก เสียดายไม่เป็นไรแตกก็ใช้ได้ โอเคนะคะ นี่ล้างเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่ไว้ในน้ำเกลือค่ะคืนหนึ่ง แช่ไว้ทั้งลูกเลยค่ะไม่ต้องปอกพรุ่งนี้เราค่อยมาปอก นะคะ ก็จะอยู่ในนี้เต็มโถพอดี เราจะกดเอาใช้ถุงใส่น้ำกดไว้ให้ ก็จมอยู่ใต้น้ำเกลือก็จะได้ไม่ดำ ไม่ฝาด เดี๋ยวรอคืนนึงก่อนนะคะ นี่นะคะ ในการทำน้ำยำหรือน้ำกระท้อนทรงเครื่อง ในนี้จะมีน้ำตาลปี๊บ หรือน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลทรายกะปินิดนึง เดี๋ยวพอเหนียวดีเราค่อยมาชิมดูนะคะว่า รสชาติเป็นยังไงถ้ายัง ความเค็มไม่ได้ก็ค่อยใส่น้ำปลาไปนิดนึง อันนี้อยู่ที่เรา เคี่ยวน้ำตาลตัวนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเหนียวได้ที่อะค่ะ เครื่องปรุงอื่นๆเดี๋ยวเราจะไปใส่ทีหลังนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ห้ามหยุดคนนะคะเดี๋ยวน้ำตาลเขาจะฟูขึ้น เดี๋ยวมันจะลงในเตา เคี่ยวด้วยไฟกลางนะคะ ต้องใจเย็นๆนิดนึง จำนวนน้ำยำหรือปริมาณน้ำยำนี้ขึ้นอยู่กับว่า เราทำเท่าไหร่ทำมากทำน้อยถ้าทำมาก ก็ทำน้ำยำมากให้มันพอดีกันนะคะ หรือถ้าใครอยากเคี่ยวเอาไว้เลยเผื่อไว้ทำน้ำปลาหวานอะไรก็ได้ ของปอนนี้จะเคี่ยวไว้ทำน้ำปลาหวานด้วย เพราะจะกินมะม่วงบ่อยมาก บ่ายๆนี้จะง่วง ต้องจัดอะไรแก้ง่วง นะคะเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ สีกะปิจะไม่ค่อยสวยมากนะ เคี่ยวไปจนกว่าเขาจะเหนียวนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆแบบนี้ แล้วเสร็จแล้วก็เอามาพักให้เย็นค่ะ ถึงจะใส่เครื่องปรุงอื่นๆ นี่นะคะ น้ำราดของเราหลังจาก อุ่นพอสมควรแล้วเราจะมาใส่เครื่องปรุงกันค่ะ เริ่มต้นจากตัวนี้นะคะ พริกเขียวพริกแดงใส่ไปเลยค่ะ ถ้าใครอยากเพิ่มความเผ็ดก็สามารถเพิ่มเติมได้นะคะ หรือจะใส่เป็น พริกป่นเพื่อความสวยงามก็ได้ อันนี้แล้วแต่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่นะคะ หอมแดงซอยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไว้ตกแต่งด้วย โอเคนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ ถั่วค่ะ ถั่วนี้ไม่ต้อง ให้ถึงกระแตกนะคะพอ นิดนึง ไม่ต้องแตกมาก พอบุบพอแตกๆมันก็หอมอร่อยแล้ว แล้วก็ตัวต่อไปนี่ค่ะ มะพร้าวคั่ว อันนี้พริกเราใส่ไปแล้วหอมแดงใส่แล้วนี่ก็คือ กุ้งแห้งค่ะ นะคะ กุ้งแห้งแล้วก็คั่วสักนิดนึงเพื่อความหอมค่ะหลังจาก คั่วถั่วเสร็จก็คั่วกุ้งได้เลยค่ะ ไม่ต้องให้สุกมากเพราะของมันสุกอยู่แล้วแค่ พอ หอมหอมอะค่ะ ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราไปในตัวด้วยเพราะว่าเราซื้อมาจากตลาดไม่แน่ใจความสะอาดเหมือนกันเนาะ โอเคค่ะแล้วก็มาใส่ ค่ะ โอเค เข้มข้นเลยทีเดียว นี่ ยังไม่ค่อยเย็นสนิทดีนะจิ้ม ความข้นข้นมากก็ใช้ทั้ง น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทราย กะปิ นี่ ตามด้วย ถั่วลิสง แล้วก็มะพร้าวคั่ว เข้มข้นมาก น้ำยาใหญ่เลยเฮ้อย่าไปทันเสร็จเลย ความเข้มข้นของเขานะคะ น่าอร่อย ถ้าคนอื่นกินนี่คงจะไม่เผ็ดอ่ะเพราะพรไม่กินเผ็ด ก็ใส่นิดเดียว แค่พอมีรสชาติเผ็ดนิดหน่อย ที่บ้านเขาหัดมาอย่างนี้ตั้งแต่เล็กแต่โดยไม่เคยกินเผ็ดกันครับ กินเผ็ดทีไรก็น้ำมูกน้ำตามาทุกทีเลย เดี๋ยวเราจะ มาราดกระท้อนกันเลยค่ะ นะคะกระท้อนนี่เรา หลังจากเราล้างทำความสะอาดปอกเปลือกแล้วก็เอาไปแช่น้ำเกลือนะคะ ใส่ มะนาวไปสักนิดนึงสักลูกนะคะเพื่อกันดำนี่ที่แช่ก็เพื่อ ไม่ให้ดำแล้วก็ลดความฝาดความเปรี้ยวของเขาอะค่ะ โอเคนะคะตักราดได้เลย มือไม่ถนัด ค่ะ โอ้น้ำลายย้อยเลย <laughs> มันยุ่งไม่ค่อยมีเวลาได้ทำ ช่วงนี้กระท้อนออกเยอะมาก แต่ละต้นนี่ อภิมหาดกเลย ใครต่อใครไม่รู้มาเอากันเยอะแยะไปหมด นี่ละ ฉ่ำๆไปเลย เยอะๆเลยค่ะ โอ้ยเราก็เนาะที่ตั้งเยอะมาเบียดอยู่ได้นี่ไง ฉ่ำๆ เดี๋ยวโรยด้วยถั่วอีกนิดนึงเพื่อความสวยงาม นะคะ โอเค เติมด้วยถั่วอีกหน่อย นะคะ น่ากินไหมเอ่ย น้ำลายช่อแล้ว ช่วงนี้มากระท้อนนี่เยอะมากเลยอะ เดี๋ยวเมนูต่อไปก็คงเป็นกระท้อนอีกแหละ เพราะว่าช่วงนี้กระท้อนมันเยอะเสียดายของ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจ๊พรด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ มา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  ทานด้วยกันค่ะ มาค่ะ นี่นะคะ น้ำราดของเราหลังจาก อุ่นพอสมควรแล้วเราจะมาใส่เครื่องปรุงกันค่ะ เริ่มต้นจากตัวนี้นะคะ พริกเขียวพริกแดงใส่ไปเลยค่ะ ถ้าใครอยากเพิ่มความเผ็ดก็สามารถเพิ่มเติมได้นะคะ หรือจะใส่เป็น พริกป่นเพื่อความสวยงามก็ได้ อันนี้แล้วแต่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่นะคะ หอมแดงซอยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไว้ตกแต่งด้วย โอเคนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ ถั่วค่ะ ถั่วนี้ไม่ต้อง ให้ถึงกระแตกนะคะพอบุบเอานิดนึง ไม่ต้องแตกมาก พอบุบพอแตกมันก็หอมอร่อยแล้ว แล้วก็ตัวต่อไปนี่ค่ะ มะพร้าวคั่ว อันนี้พริกเราใส่ไปแล้วหอมแดงใส่แล้วนี่ก็คือ กุ้งแห้งค่ะ นะคะ กุ้งแห้งแล้วก็คั่วสักนิดนึงเพื่อความหอมค่ะหลังจาก คั่วถั่วเสร็จก็ คั่วกุ้งได้เลยค่ะ ไม่ต้องให้สุกมากเพราะของมันสุกอยู่แล้วแค่ พอ หอมหอมอะค่ะ ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราไปในตัวด้วยเพราะว่าเราซื้อมาจากตลาดไม่แน่ใจความสะอาดเหมือนกันเนาะ โอเคค่ะแล้วก็มาใส่ ค่ะ โอเค เข้มข้นเลยทีเดียว นี่ ยังไม่ค่อยเย็นสนิทดีน้ำจิ้ม ความข้นข้นมากก็ใช้ทั้ง น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทราย กะปิ นี่ ตามด้วย ถั่วลิสง แล้วก็มะพร้าวคั่ว เข้มข้นมาก น้ำยาใหญ่เลยเฮ้อย่าไปทันเสร็จเลย ความเข้มข้นของเขานะคะ น่าอร่อย ถ้าคนอื่นกินนี่คงจะไม่เผ็ดอ่ะเพราะพรไม่กินเผ็ด ก็ใส่นิดเดียว แค่พอมีรสชาติเผ็ดนิดหน่อย ที่บ้านเขาหัดมาอย่างนี้ตั้งแต่เล็กแต่โดยไม่เคยกินเผ็ดกันครับ กินเผ็ดทีไรก็น้ำมูกน้ำตามาทุกทีเลย เดี๋ยวเราจะมาราดกระท้อนกันเลยค่ะ นี่นะคะ กระท้อน กระท้อนนี่เรา หลังจากเราล้างทำความสะอาดปอกเปลือกแล้วก็เอาไปแช่น้ำเกลือนะคะ ใส่มะนาวไปสักนิดนึงสักลูกนะคะ เพื่อกันดำ นี่ที่แช่ก็เพื่อไม่ให้ดำแล้วก็ลดความฝาดความเปรี้ยวของเขาอะค่ะ โอเคนะคะ ตักราดได้เลย มือไม่ถนัด ค่ะ โอ้ น้ำลายย้อยเลย <laughs> มันยุ่งไม่ค่อยมีเวลาได้ทำ ช่วงนี้กระท้อนออกเยอะมาก แต่ละต้นนี่ อภิมหาดกเลย ใครต่อใครไม่รู้มาเอากันเยอะแยะไปหมด นี่ละ ฉ่ำๆ ไปเลย เยอะๆ เลยค่ะ โอ้ย เราก็เนาะ ที่ตั้งเยอะมาเบียดอยู่ได้ นี่ไง ฉ่ำๆ เดี๋ยวโรยด้วยอีกนิดนึงเพื่อความสวยงามนะคะ โอเค เติมด้วยถั่วอีกหน่อย นะคะ น่ากินไหมเอ่ย น้ำลายช่อแล้ว ช่วงนี้มันกระท้อนนี่เยอะมากเลยอะ เดี๋ยวเมนูต่อไปก็คงเป็นกระท้อนอีกแหละ เพราะว่าช่วงนี้กระท้อนมันเยอะ เสียดายของ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เจ๊พรด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ มา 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 ทานด้วยกันค่ะ มาค่ะ